สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ84ค่ะรีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวหรือว่ารถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งห้ามพลาดเลย เพราะว่าวันนี้นะคะหยกจะมารีวิวคันนี้เลย MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ 2.4 GT Premium คันนี้จะอยู่ที่ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยราคา 800,000 บาท มีทอนเป็น SUV ที่ครบจบในคันเดียวจริงๆนะคะ มาดูสีตัวเรือนกันก่อนนะคะ สีตัวเรือนนะคะ เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ ไฟหน้านะคะก็ใสๆไม่มีบิดไม่มีแตกอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็น LED projector แบบนี้เลยนะคะกันชนหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าไฟทุกดวงติดแน่นอน แล้วก็ด้านหน้าคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนสำหรับด้านหน้านะคะ มาด้วยกันถึง 2 จุดเลยคุณลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นแน่นจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้ออันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากมิตซูบิชิเลยคุณลูกค้าด้านนี้คือสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ยางอันนี้ตกแต่งมาให้แบบพร้อมขึ้นเขาแล้วคุณลูกค้าจะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ปียางจะอยู่ที่ปี 2021 ดอกยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาดูด้านข้าง นี่ด้านข้างสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ตรงข้างๆมีกล้องนะคะ คุณลูกค้าคันนี้กล้องแทบจะ 360 องศาเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันก่อน นี่ด้านข้างสีสวยงามนะคะ ติดตั้งกันสาดแล้วก็ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ keyless ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดู โครงสร้างด้านในกันดีกว่าคุณลูกค้า นี่มาดูโครงสร้างกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ดูเม็ดอาร์คเม็ดกลมโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีรอยคอไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านห ในนะคะ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ ใครที่กำลังตามหารถอเนกประสงค์หรือว่ารถครอบครัวนะคะ แนะนำคันนี้เลย 800,000 บาทมีทอนนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็แผงข้างนะคะ ด้านนี้สีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดีสีดำเงาเงาสวยแล้วก็เท่มากๆ ตรงนี้ไร้ตำหนิเลยคุณลูกค้าไร้รอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านกันบ้างนะคะ เปิดให้ดูทั้ง 4 ด้านแน่นอนคุณลูกค้ามาดูกันว่าจะย้อมแมวหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วดูเลยนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ คุณลูกค้าด้านในก็สวยงามแบบนี้เลย สีแต้มจากโรงงานยังอยู่อีกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาสีเดียวกันเลยคุณลูกค้าตำหนิก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตกแต่งสปอยเลอร์กับที่ปัดน้ำฝนมาให้สวยงามนะคะ คุณลูกค้าระบบอะไรทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติไม่มีรวนแน่นอน และเสริมความปลอดภัยนะคะ ด้วยกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์กันชนได้ถึงกันหรือ 6 จุดเลย คุณลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ มาดูโครงสร้างด้านในของเขากันดีกว่านะคะ คุณลูกค้าว่าคันนี้จะมีโดนหนักๆมาบ้างไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนดูคุณลูกค้า ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นนะคะ เม็ดอาร์คเม็ดกลมสวยงามแบบนี้เลย ไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้น คันนี้เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ไร้รอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านสุดท้ายกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะย้ำอีกทีรถบ้านมือเดียว MITSUBISHI PAJERO ได้ถึง 7 ที่นั่งเลยนะคุณลูกค้ารถครอบครัวนี่แนะนำสุดๆเลยออปชั่นเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆ แล้วดูโครงสร้างเขานะคะ สวยงามแบบนี้เลย ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ แล้วก็แผงข้างด้านนี้สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าปุ่มกดได้ทุกปุ่มไม่มีปุ่มไหนหายไปนะคะ แล้วก็แทบไม่มีสีลอกเลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชั่นด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ในรถเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้นะคะ จะเป็นระบบแบบ push start แล้วคุณลูกค้ากดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บเลยนะคะ ในส่วนของสีภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจหรูหราสวยงาม แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ ภายในแทบไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้า มาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลย ฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพลงได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คันนี้มี paddle shift ด้วยคุณลูกค้าแล้วก็พวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตรงตาสัญลักษณ์มิตซูบิชิไม่มีลอกเลยคุณลูกค้าตรงหนังสีดำก็ไม่มีลอกอีกเช่นเดียวกัน การบังคับพวงมาลัยนะคะ ก็เป็น เป็นปกติไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มาในส่วนของเรือนไมล์กันบ้าง เรือนไมล์คันนี้นะคะ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 110,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลมาเป็นคอนโซลหนังสีดำสะอาดๆแบบนี้เลย ไร้รอยขีดข่วนไร้ตำหนิเลยนะคะ สวยงามมากๆ เสริมความปลอดภัยด้วยแอร์แบ็กด้วยคุณลูกค้า มาในส่วนของ media กันบ้างนะคะ media เป็นระบบ touch screen แบบนี้เลย ระบบไม่มีรวนแล้วก็ยังมีระบบ navigator ด้วยคุณลูกค้า มี navigator แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ยังมองกล้องหลังได้ด้วย คันนี้ไม่แน่ใจว่ามองกล้อง 360 องศาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะคะ นี่คุณลูกค้า นี่จริงๆด้วยมองกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ยังสามารถมองกล้องหลังได้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอคุณลูกค้า option เขานะคะ แอร์ยังเป็นระบบ dual นะคะ แยกอุณหภูมิกันไปเลยไม่ต้องตีกันนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ด้านล่างในส่วนของเกียร์ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนทางเรามีรับประกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มีทันสมัยแล้วก็ระบบไม่มีรวนเลยนะคะคอนโซลกลางนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยคุณลูกค้าที่พักแขนเปิดออกมาได้ สามารถเก็บของภายในนะคะ ได้เล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าใหญ่อยู่นะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลยไม่มีรอยขีด แล้วก็ไม่มีรอยข่วนเลยนะคะ สวยงามมากๆ และแถมนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะได้ถึงคู่หน้าเลยคุณลูกค้านี่เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันนะคะ นี่คุณลูกค้าบอกเลยนะคะ ระบบไม่มีรวนกดปุ๊บก็คือเลื่อนปั๊บเลยสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของกันดีกว่านะคะ ว่า7ที่นั่งจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
เข้ามาภายในด้านหลังแล้วนะคะ คุณลูกค้าย้ำอีกทีคันนี้ได้ถึง 7 ที่นั่งเลย คุณลูกค้าเป็นรถครอบครัวที่ครบจบในคันเดียวจริงๆนะคะ ภายในด้านหลังก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเหมือนด้านหน้าเลยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยงามตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนได้ ยังไม่พอนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีขีดข่วนเลยนะคะ ย้ำอีกทีเป็นรถบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะสามารถพับลงนะคะ เก็บของเพิ่มเติมได้ทุกเบาะเลย คุณลูกค้าสะดวกสบายมากๆ ยังไม่หมดคุณลูกค้าตรงกลางนะคะ นี่มีจอมาให้เด็กๆดูนะคะ นี่สมกับเป็นรถครอบครัวจริงๆคุณลูกค้าแล้วก็ระบบไม่มีรวนเลย สามารถใส่ DVD CD ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยมีแอร์มาให้นะคะ ถึง 4 ตอนด้วยกันนี่สามารถปรับได้ตามใจชอบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบไฟติดทุกดวงอย่างที่บอกไปแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังตามหารถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งอยู่ ห้ามพลาดคันนี้จริงๆคุณลูกค้า ออปชั่นครบจบในคันเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก Mitsubishi นะคะ กรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมนะคะฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าสวยงามเลยคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก จมน้ำไฟไหม้แน่นอน ขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบ แล้วก็ 2,400 ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะคะคุณลูกค้าสวยงามมากสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ 2.4 GT Premium คันนี้จะอยู่ที่ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้ารถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งครบจบในคันเดียวเลย ออปชั่นแน่น ๆ นะคะ คุณลูกค้าต้องคันนี้เลยนะคะ ย้ำอีกทีเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษของเขานะคะ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้น ราคาจะอยู่ที่ 758,000 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เลยนะคะสำหรับ ใครนะคะที่เครดิตดีมีประวัติดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยคุณลูกค้า แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถ จัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยทางเรามีบริการนั้นให้นะคะ แล้วก็คันนี้รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์ยาวถึง 2 ปี แล้วก็สิทธิพิเศษอีกมากมายนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ 0 8 4 8 4 8 8 8 4 4 นะคะ หรือ Line @84 CarCenter นะคะ Facebook นะคะ 84 CarCenter แล้วก็ YouTube นะคะ 84 CarCenter Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง UV ค่ะ คุณลูกค้า รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.